นางสาวนริศราเอี่ยมคุ้ย ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 6 ชลบุรี ในตำแหน่งประธานคณะทำงานย่อยโลจิสติกส์ มอบหมายส่วนสารสนเทศการเกษตรร่วมกับคณะทำงานย่อยโลจิสติกส์ภาคตะวันออก สำรวจข้อมูลไม้ผลเศรษฐกิจปี 2567 ทุเรียนมังคุด เงาะ และลองกอง ของภาคตะวันออกจังหวัดระยอง จันทบุรี และตราด ระหว่างวันที่ 25 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 9 มีนาคม 2567 ได้ทำการสำรวจตามหลักวิชาการทางสถิติ หลังจากสำรวจข้อมูลจากเกษตรกรตัวแทนผู้ปลูกไม้ผลแต่ละจังหวัดแล้ว นำข้อมูลมาบันทึกประมวลผลออกรายงาน วิเคราะห์ผลสำรวจร่วมกับฐานข้อมูลไม้ผลของศูนย์สารสนเทศการเกษตร สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร ในวันที่ 4 เมษายน 2567 ได้มีการจัดประชุมสัมมนาเชิงปฏิบัติการจัดทำข้อมูลเอกภาพภาคตะวันออกครั้งที่ 3/2567 ณ โรงแรมสตาร์คอนเวนชั่น จังหวัดระยอง โดยนางสาวนริศราเอี่ยมคุ้ย ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 6 ทำหน้าที่ประธานการประชุม โดยประชุมร่วมกับผู้แทนหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน รัฐวิสาหกิจ เกษตรกร และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียจากจังหวัดระยอง จันทบุรี และตราด เข้าร่วมประชุมประมาณ 80 ท่าน ได้ร่วมกันวิเคราะห์สถานการณ์ การติดดอกการออกผลของผลไม้ ทั้ง 4 ชนิด โดยผลการจัดทำข้อมูลเอกภาพไม้ผลภาคตะวันออกปี 2567 สรุปรายละเอียดดังนี้ สำหรับไม้ผลทั้ง 4 ชนิด ได้แก่ ทุเรียน เงาะ มังคุด และลองกอง จังหวัดระยอง จันทบุรี และตราดปี 2567 เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาพบว่า มีเนื้อที่ยืนต้น 950,614 ไร่ เพิ่มขึ้นร้อยละ 4.36 มีเนื้อที่ให้ผล 680,949 ไร่ เพิ่มขึ้นร้อยละ 3.70 มีผลผลิตรวม 1,114,070 ตัน เพิ่มขึ้นร้อยละ 6.48 มีผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่ 1,636 กิโลกรัมต่อไร่ เพิ่มขึ้นร้อยละ 2.70 ทุเรียนปี 2567 เมื่อเทียบปี 2566 พบว่ามีเนื้อที่ยืนต้น 687,140 ไร่ เพิ่มขึ้นร้อยละ 8.04 มีเนื้อที่ให้ผล 424,724 ไร่ เพิ่มขึ้นร้อยละ 8.85 มีผลผลิตรวม 782,874 ตัน เพิ่มขึ้นร้อยละ 0.77 มีผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่ 1,843 กิโลกรัมต่อไร่ ลดลงร้อยละ 7.43 มังคุดปี 2567 เมื่อเทียบปี 2566 พบว่า มีเนื้อที่ยืนต้น 172,099 ไร่ ลดลงร้อยละ 3.60 มีเนื้อที่ให้ผล 167,519 ไร่ ลดลงร้อยละ 3.84 มีผลผลิตรวม 172,077 ตัน เพิ่มขึ้นร้อยละ 42.02 มีผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่ 1,027 กิโลกรัมต่อไร่ เพิ่มขึ้นร้อยละ 47.56 เงาะปี 2567 เมื่อเทียบปี 2566 พบว่า มีเนื้อที่ยืนต้น 18,950 ไร่ ลดลงร้อยละ 4.62 มีเนื้อที่ให้ผล 76,313 ไร่ ลดลงร้อยละ 3.03 มีผลผลิตรวม 151,679 ตัน เพิ่มขึ้นร้อยละ 7.63 มีผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่ 1,988 กิโลกรัมต่อไร่ เพิ่มขึ้นร้อยละ 11.00 ลองกองปี 2567 เมื่อเทียบปี 2566 พบว่า มีเนื้อที่ยืนต้น 12,425 ไร่ ลดลงร้อยละ 8.59 มีเนื้อที่ให้ผล 12,393 ไร่ ลดลงร้อยละ 8.42 มีผลผลิตรวม 7,440 ตัน เพิ่มขึ้นร้อยละ 2.61 มีผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่ 600 กิโลกรัมต่อไร่ เพิ่มขึ้นร้อยละ 11.94 เหตุผลการเพิ่มลดทุเรียน เนื้อที่ยืนต้นเพิ่มขึ้น เกษตรกรปรับเปลี่ยนจากพืชอื่น และพื้นที่ว่างเปล่ามาปลูกทุเรียน จากปัจจัยด้านราคาและผลตอบแทนจูงใจ เนื้อที่ให้ผลเพิ่มขึ้น เนื่องจากทุเรียนที่ปลูกในระยะหลายปีที่ผ่านมา เริ่มให้ผลผลิตในปี 2567 เป็นปีแรก เพิ่มขึ้น 38,849 ไร่ ผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่ลดลง จากผลกระทบของปรากฏการณ์เอลนีโญ สภาพอากาศแปรปรวนทำให้ออกดอกติดผลไม่เต็มต้น และการสร้างผลทุเรียนไม่สมบูรณ์น้ำหนักเฉลี่ยต่อลูกลดลง ความสมบูรณ์ของต้นและปัจจัยเสี่ยงของการบริหารจัดการน้ำส่งผลต่อการตัดแต่งจำนวนผลต่อต้นลดลง ผลผลิตรวมเพิ่มขึ้นจากอัตราการเพิ่มของเนื้อที่ให้ผลมากกว่าอัตราการลดลงของผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่ มังคุดเงาะลองกอง เนื้อที่ยืนต้นลดลง เกษตรกรโค่นต้นมังคุดเงาะลองกอง เพื่อปรับเปลี่ยนปลูกทุเรียน และสางต้นมังคุดเงาะลองกอง ในส่วนผสม เพื่อให้มีช่องว่างระหว่างแถวให้ต้นทุเรียนสังเคราะห์แสงได้มากขึ้น เนื้อที่ให้ผลลดลง ตามเนื้อที่ยืนต้นที่ลดลงจากการโค่นสางต้น ผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่เพิ่มขึ้น ต้นสมบูรณ์มากขึ้น จากการได้ผักต้นสะสมอาหารซึ่งปีที่ผ่านมาออกดอกติดผลน้อย ประกอบกับสภาพอากาศปีนี้เหมาะสมต่อการออกดอกติดผล ผลผลิต